เกินไปไหมคะ เกินไปไหมคะ
สายตาดีเกินไปค่ะ เพราะว่าวันนี้อยู่ที่ร้านแว่นตา
Monde
เข้ามาบรรยากาศก็คือดีมากๆค่ะสะอาดปลอดโปร่งสุดๆ กรอบแว่นก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ แต่วันนี้อยากจะขอแนะนำ
แบรนด์ของเกาหลีอันได้แก่แบรนด์
S7 คลอเต้และพลุม บอกเลยว่ามินิมอลใส่สบายตอบโจทย์วัยรุ่นวัยทำงานมากๆค่ะ แว่นกันแดดก็มีนะ
ใส่แล้ว
พอเลือกกรอบแว่นได้แล้วเราก็มาตรวจวัดสายตากันค่ะ บอกเลยว่าพี่พนักงานนะคะ ดูแลใส่ใจดีมากค่ะ ใดๆมันเลิศตรงที่เราจะได้คุยกับนักทัศนมาตรหรือหมอแว่นแบบนี้เลย บอกเลยว่าได้คำแนะนำที่ดีมากๆค่ะ และอีกความเลิศที่ต้องพูดถึงนะคะ คือตัดแว่นที่ Monde ใส่ไม่สบายเปลี่ยนเลนส์จนกว่าจะใส่สบายได้ภายใน1 ปี โอ้โห เลิศขนาดนี้มาตัดแว่นที่ Monde กันค่ะ